ไหว้ไปไหว้ที่ฐาน จิมดำดงคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ อยู่ที่วัดอ่ะเดินนำเลยค่ะ <laughs> น่ารักจังเลยค่ะ นี่ไปมาทางนี้นะคะ ค่ะ ชื่อน้องพิมพ์ใจ อ่ะ ไป กลับยังคะ ไป หันหน้ามาหน่อยค่ะ อ่ะ อ่ะ ไป